YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง Starbucks เอาละครับผมวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึง tier list นะครับ ตัวละครที่เอาไว้ลง Infinity Board นั่นเองครับ หรือว่าการไต่บอร์ดของด่าน Infinity ทั้ง story นั่นเองครับ งงปะวะ เออเอาเป็นว่ามันคือทีม Infinity หรือว่าตัวละครที่เอาไว้ลง Infinity เอาไว้ไต่บอร์ดกันนั่นเองครับ แค่นั้นแหละ ไต่บอร์ดในที่นี้มีอะไรบ้างครับ หลักๆ อันนี้ผมจะพูดถึง Infinity ที่ลงกัน 4 คนนั่นเองนะ ไม่ใช่บอร์ดของหอคอยนั่นเองนะครับ มันคนละอันกันหอคอยเนี่ยมันเล่นคนเดียวนะ แต่อันนี้คือตัวละครที่เอาไว้ลง Infinity ครับ อ่ะ ใครชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ คลิปนี้เนี่ยจะต่างจากตัวมือใหม่อย่างชัดเจนครับ เราจะพูดถึงตัวละคร End Game นะครับที่เอาไว้เล่นกัน ต้องเข้าใจครับว่าแต่ละด่านเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราเล่นตัว story มาแต่ละด่านเนี่ยมันมีไม่เหมือนกัน มันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ บางด่านมีตัวเลือดไหล บางด่านมีตัวน้ำแข็ง บางด่านมีตัวบิน บางด่านมีบอสบิน บางด่านมีตัว stun เรานะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า monster แต่ละด่านมันแตกต่างออกไปบอสมีการแยกร่างบ้างนะครับ หรือรวมหลาย ๆ อย่างนะครับ มีทั้งแยกร่าง มีทั้ง heal หมายความว่าเราจะต้องมีตัวละครที่ช่วยหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้เรานั้นไต่บอร์ดไปได้ไกลนั่นเองครับ ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาไต่บอร์ดกัน ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนไต่บอร์ดแล้ว แต่ว่าต้องบอกงี้ครับ หลาย ๆ คนที่ไต่บอร์ดที่เป็นคนไทยนะครับ เขาไม่ได้ด่าว่าผมหรอกครับ แต่ว่าเขาทักมาหาผมว่าพี่ครับตัวนี้ใช้ยังไงยังไงบ้าง หลาย ๆ คนหลาย ๆ ทีมหลาย ๆ ตี้เลยครับ ที่เขาลงบอร์ดกันติด top 1 top 10 กันหลาย ๆ ตี้นะครับเขาก็ทักหาผมกันทั้งนั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็น top 50 ที่ตัวละครกันเขาก็ทักหาผมกันว่าพี่ครับ ผมจะลงบอร์ดพี่ช่วยจัดทีมให้ได้ไหมครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเข้าไป consult ให้ได้ไหมครับคือผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมแค่รู้ถึงความสามารถตัวละคร แต่ว่าผมแค่ช่วยเสริมได้ว่าอะไรมันดีไม่ดีหรือว่าอะไรมันควรจะเปลี่ยนไป สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ปาร์ตี้น้องครับ มันอยู่ที่การ call เกมหรือว่าการคุยกันระหว่างทางว่าเฮ้ยจะหยุดเวลายังไง จะแช่แข็งตัวไหนจะปรับ first ปรับ last จะวางหน้าจะถอยหลังจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยนั่นเองแล้วกันนะครับเอาเป็นว่านี่คือรูปแบบการเล่นของ Infinity นะครับตัวInfinity Board นั่นเองแล้วกันนะครับ พูดคร่าวๆว่ามันไม่เหมือนการเล่นทั่วๆไปครับ เพราะว่าคุณต้องการที่ติดบอร์ด แต่ละคนมันแข่งขันกันสูงครับ แน่นอนตัวละครทุกตัวณตรงนี้ มันต้องเป็น unique นะครับ โอเคเนาะทุกตัวละครต้องเป็น unique สำหรับสาย damage นะครับ และทุกตัวละครที่เป็นสาย support จะต้องมี buff ที่ดี รวมถึงตัว damage ด้วยนะ stat ที่ดีด้วยเช่นกันครับ stat ก็คือ SSS นั่นแหละที่คุณหากัน 20 บวกบวก 25 บวกบวกระยะที่ดี speed ที่ดีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป จุดตรงนี้คุณจะต้องรู้ด้วยครับว่าตัวไหนทำความสามารถอะไรไงบ้าง รวมถึงการที่จะต้องรู้ว่าตัว slow จะต้อง perfect เท่าไหร่นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เข้าใจเนาะการลงบอร์ดเขาเริ่มมีข้อมูลกันเยอะแล้ว แต่แน่นอนครับ หลายๆ คนก็สามารถฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JE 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 เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ แน่นอนครับตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Farm and Support ไอชั้นแรกๆเนี่ยนะครับผมเข้าใจดีครับ damage เรามันเวอร์เกินแล้ว พวกบลูมานะครับแล้วก็สปีดวากอนเนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับคุณจะรู้เองนะครับสำหรับคนที่เขาลงบอร์ดมาเยอะเนี่ยพวกคุณจะรู้แหละว่าเฮ้ยด่านเนี้ยมันไม่ต้องเอาตัวฟาร์มไป ผมว่าพวกคุณรู้อยู่แล้วนะครับคนที่เข้ามาฟังใหม่เนี่ยก็น่าจะต้องรู้อยู่แล้วครับหรือว่าอาจจะไม่รู้เนาะคนลงบอร์ดกันนะครับประมาณว่าด่านบอร์ดแรกๆอ่ะมันจะมีบอร์ดเนาะไอ้ด่านแรกๆพวกแบบนามงนาเมกเนี่ยลงไม่ได้แล้วมันจะค่อยๆกระเถิบไปนะครับผมจำไม่ได้แล้วกี่ด่านเนาะเอาเป็นว่าด่านแรกๆเนี่ยแหละมันจะใช้ได้เอ้ยมันจะไม่ต้องใช้แต่ว่าประมาณสัก 5 ด่าน 6 ด่านท้ายๆเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวตังครับอย่างน้อยๆก็เป็นบลูมาตัวเดียว และมันต้องบังคับ golden ด้วยเช่นกันนะเนาะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่ผมใส่เอาไว้ว่าคือการเอาไว้ก่อนนะครับมันจะต้องมีตัวตังแน่ๆด่านหลังๆนะครับต่อมาเลยนะฮะพวกระดับ Legendary ทิ้งใช้คำว่าทิ้งเลยไม่มันมีตัวหนึ่งแหละเออร์วินเพราะว่ามันคือตัวละคร support สายกายภาพครับ ขาดไม่ได้มันเป็นตัวเดียวในเกมจริงๆนะครับเอาไว้ตรงนี้ส่วนเวนดี้ไม่ได้ใช้แล้วครับเขาใช้ลีฟากันนะครับผมนะให้เข้าใจกันไว้ ต่อมาครับเรามาไล่เรียงกันว่ามีตัวอะไรบ้างสำหรับสายลงบอร์ดอ่ะนี่ครับ1ตัวละครทางเลือก โอเคไหมนี่คือ1ตัวละครทางเลือกครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มันไม่มี damage แล้ว แต่ทางเลือกคือเผื่อเอาไว้เล่นหลังบ้านครับผมเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกกันหรอกแต่ผมใส่เอาไว้เพื่อแบบเผื่อคุณลืมมันไปแล้วว่ามีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองครับต่อมานะฮะทิ้งยาวเลยไม่มีแล้ว ตรงนี้ทิ้งยาวๆอาวงอามินอะไรไม่ได้ใช้ถามว่ากัดได้ใช้ไหมถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ บางด่านเท่านั้น ย้ำว่าบางด่านเท่านั้น มันคือ meta heal hybrid นะครับ ย้ำว่าบางด่านเท่านั้น คุณรู้ดี คนลงบอร์ด คุณแทบไม่ได้จับแล้วตัวนี้ แต่บางด่านที่ต้องตัดเลือด มันต้องใช้ หรือว่าอย่างเช่นด่านแบบที่มันต้องมีตัวไฟและตัวน้ำแข็งอะ่ะ ตัวนี้มันช่วยได้นะครับ โอเคเนาะเพราะผมเข้าใจดี ต่อมาโกคูวีต้าผมไม่ใส่เข้าไปนะ ตัวที่จะต้องใส่มันคือตัวนี้นั่นเองครับ มันคือ meta heal hybrid นั่นเองครับ โอเคเนาะ นี่คือ the best เลย คุณรู้อยู่แล้วครับ การลงบอร์ดคุณต้องมีทั้งโกคู unique นะครับ และเบจิต้า unique stat ดีทั้งคู่ด้วยนะครับ S S S ทุกคน แน่นอนครับ การลงบอร์ดที่คุณจะติด top 10เนี่ยคุณต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไต่บอร์ดคุณไม่มีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันค่อนข้างแข่งขันกันโหดนะ ก็แนะนำว่าต้องมีและติดทุกคนนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ ต่อมามีตัวอะไรอีกมุ้ย แถวนี้ไม่มีเลย หายไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะ ตัวนี้เผื่อทางเลือกครับ มันคล้ายๆสเตน แต่มันเป็นธาตุไฟครับ ผมเอาไว้เป็นเผื่อทางเลือกนะ เพราะบางทีเนี่ย คุณเล่นด่านที่มีตัวน้ำแข็งนะครับ แล้วคุณมีตัวตัดเลือดด้วยใช่ปะคุณต้องมีตัวธาตุไฟแล้วมันมีตัวฮิวด้วย ไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยระเบิดเลือดได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือ มันก็แค่ระเบิดเลือดหรือว่าช่วย stun ตัวแอร์ข้างบนเฉยๆนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นขนาดหรอก แต่ว่าผมเลือกเอาไว้เป็นเผื่อทางเลือกนั่นเองครับ ต่อมาครับเอเลนครับ เอาไว้เป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่คือมันหาไม่ได้แล้วมันเป็นตัวที่ trade ไม่ได้ด้วยนะครับ คือใครที่มีอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ใครที่ไม่มีก็คือจบนะ แต่ว่าผมต้องใส่ไว้ว่ามันช่วยทำให้เกม lag ได้ มันช่วยทำให้ดันมอนได้ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่าเหมือนกับมันไม่มีตัวใหญ่ออกมาแล้ว ผมทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมา มีอีกไหมโกสคุงนะฮะ โกสคุง meta ภาคพื้นนั่นเองครับ เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะครับ ต้องมี unique stat ดีด้วย แต่ไม่ได้เอาไปเล่นทุกด่านครับ สุดท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยยังคงเป็น the best อยู่นั่นเองนะ ยังคงเป็น the best อยู่ในการเล่น เพราะทุกคนรู้ดีครับว่ามันต้องเล่นนั่นเองครับ ต่อมาครับโกโจ ผมใช้คำว่า CC แล้วนะครับ เป็นตัวละครทางเลือก หรือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ช่วยหยุดเวลานะครับ ได้ดีปล่อยทิ้งไปเลยครับ แค่นั้นเองหยุดเวลา เรื่อยๆทำนาฬิกาซะ เพื่อที่คุณจะได้หยุดได้เร็วกว่า 1 นาทีนั่นเองครับ แค่นั้นแต่ถามว่าได้ใช้ไหม มันแล้วแต่ด่านนะครับ เพราะว่าด่านหลังๆ หรือว่าด่านอะไรก็ตาม คุณก็ต้องการ damage อยู่ดีบางทีเนี่ย support เอาไปแค่น้อยนิดก็พอก็คือ support เนี่ยคนละ 3 ตัวเท่านั้นเองที่เหลือเป็นตัว damage อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับหรือว่า support คนละ 2 ตัวที่เหลือเป็น damage อันนี้สุดท้ายแล้วว่าคุณจะจัดทีมอะไรยังไงนั่นเองครับผมไม่ได้มาไกด์ว่าคุณต้องจัดทีมอะไรยังไง ผมแค่มาบอกให้ดูครับว่ามันเป็นตัวละครแบบไหนที่เผื่อคุณลืมไปนั่นเองครับต่อมาครับกีฟิต damage นะครับตรงนี้เลยฮะจะต้องมี 1 คนครับที่เอาเข้าไป และจะต้องมีอีก1คนที่จะต้องเอาเข้าไปเป็นตัว buff นั่นเองครับซึ่งกีฟิตตัวนี้จะเป็นตัว damage ครับ โอเคเนาะสำหรับคนไต่บอร์ด คุณจะรู้ดีว่ามันจะต้องมีกีฟิต damage อยู่ 1 ตัวในทีมนั่นเองครับ และคุณจะต้องทำให้ได้ประมาณ 1,000% บวกๆขึ้นไปด้วย เหนื่อยแน่นอน แต่มันคุ้มค่าครับ ทุกคนที่เล่นรู้กันดีครับว่ามันต้องใช้นั่นเองครับ ต่อมาครับเดโบโลครับ CC ในระหว่างที่มันกดหยุดเวลาจะทำให้ตัวอื่นโดน damage แรงขึ้นประมาณ 50% นะครับ ประมาณนั้นนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นตัวทางเลือก CC แต่ว่า CC ในที่นี้น้องๆน่าจะเข้าใจเนาะมันคือ Crowd Control นั่นเองครับ หรือว่าทำให้มันติดนะครับ พวกแบบสถานะต่างๆนานา พวกหยุด พวก stun พวกช็อค พวกชะงัก พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาฮะ มีอีกไหมนะ มีอีกไหมนะ ไม่มีเลยนะครับ อ่ะ รอครับ มันคือตัว CC ครับ หรือว่าตัวย้อนผมเรียกว่าเป็นตัว support ละกันผมไว้ตรงนี้เนาะ มันจำเป็นครับ อย่างน้อยๆ 1 คนในทีมครับ แค่คนเดียวในทีม แค่นั้น buff ที่ต้องการคือ ระยะ sniper หรือว่าเป็นเจ้าตัวอะไรนะ DY นะครับ ดีที่สุดนั่นเองครับ ต่อมานะฮะ ยาวๆเลยอ่ะลีฟ้าครับ แน่นอนขาดไม่ได้ครับ ตัว buff เวท ถ้าคุณมีทั้งกายภาพและมีเวทในทีม คุณต้องมีทั้งเออร์วินและลีฟ้า1คนในทีมนั่นเองครับ แค่นั้นเลยนะครับ การ call เกมเป็นสิ่งสำคัญครับ ต่อมาโอชิเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ถามว่าเหมาะไหม บางทีมบางครั้งต้องใช้นะครับ บางคนติดบอร์ดด้วยโอชิด้วย แต่ว่าไม่ได้เอาตัวตังไปนะ เพราะว่ามันลดตัวตังในการอัปเดต แต่ถามว่าสำคัญไหม มันไม่ได้สำคัญในการอัปเกรดให้ไว เพราะสุดท้ายคุณอัพตันทุกตัวอยู่แล้ว แต่มันช่วยในการเพิ่ม damage 15%เข้าใจไหมครับ แค่นั้นเลยกับคนที่มี damage เยอะที่สุด แล้วคุณต้องการ boost 15%มันช่วยได้เยอะนะครับ แต่บางทีเขาไม่ได้เอาเข้าไปหรอกแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าใส่ไว้เป็นเผื่อทางเลือกนะครับ แค่นั้นเองเนาะ โอเค มีตัวอื่นอีกไหม <laughs> พุชชี่ครับ เป็น CC ครับ เอาเรียกว่าเป็น support ละกัน แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ ผมพูดงี้ละกัน คือเรารู้ความสามารถมันว่ามันเร่งนะครับ ได้ดี แต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ต้องพูดงี้ ทุกคนรู้ คนลงบอร์ดรู้ครับ ความสามารถมันดี แต่พอถ้ามันไม่มี damage หรือว่ามันทำ damage ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานอยู่ดี แต่ว่าผมใส่เข้าไปสำหรับคนที่อยากจะไต่บอร์ดหรือว่าคิดว่ามันเก่งนะครับ ผมใส่เอาไว้เผื่อว่าบางด่านอาจจะต้องใช้จริง ๆ ก็ได้นะครับ บางทีไอตัว 0.1%เนี่ยอาจจะช่วยได้นั่นเองนะครับ มีอะไรอีกไหม หมดหรือยัง ใกล้หรือยังนะ หมดแล้วนะครับ เหมือนจะไม่มีแล้ว อ่ะหนึ่งตัวครับ ตัว slow ผมใช้คำว่าเป็น CC ได้ไหม จริง ๆ ก็คือตัว support นั่นแหละอ่ะผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ในบางด่านจริง ๆ รูปแบบการเดินเนี่ย โอเคจิระยะดีแหละครับ ตัวซีเลนดีแหละครับ แต่บางด่านตัวนี้มันได้ใช้นะครับ เอาไว้ครับ เพราะมันหนืดหมอนนะ แล้วก็วงโจมตีค่อนข้างใหญ่นะครับ ต่อมาฮะ มีอีกหรือเปล่าแถวนี้ ตัวนี้ครับ ผมขายทิ้งไปแล้ว พลาดมากนะครับ ไม่น่าเลย เป็นตัว CC ที่โคตรเทพอีกหนึ่งตัวครับ ก็เหมือนเดิมครับ คนลงบอร์ดรู้ดีครับ 1 คน 1 ทีม 1 ID ต้องมี 1 ตัวครับ แล้วก็ระยะที่ดีหรือของที่ดีควรจะเป็นอะไรครับ sniper เพื่อที่จะได้ stun ได้ดีครับ วางเป็นกระจุกก็ได้หรือจะวางไปตรงไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นวางกระจุกกันนั่นเอง แล้วก็หา buff นะครับให้มันกด stun ให้ได้ไว แล้วก็กดวนไปวนมาวนไปวนมาให้มัน stun ทำให้มอนนั้นมันติดกระจุกกันเป็นจุดเป็นจุดนั่นเองครับ ตัวนี้ โอเคเนาะคนเล่นรู้ดีว่าต้องเล่นยังไงนะครับ ตามนั้นนะฮะ ผมจะไม่พูดเยอะ เพราะว่าวิธีการเล่นแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันอ่ะต่อมาครับทัตซึมากิครับ ถือเป็นตัวละคร CC Crowd Control อีกหนึ่งตัวครับ หลักๆจะเป็นในช่วยในเรื่องของการผลักมอน ผลักมันไปผลัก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 ไปเรื่อยเพื่อทำให้มอนกระจุก กระจุกปุ๊บ ติด stun กับแชงหรือว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามที่คุณเล่นกัน ติด stun ไอ้ติดแช่ไอ้นี่เขาเรียกติดผลักปุ๊บไปโดน slow โคอิจิหรือตัวอะไรก็ได้ประมาณนั้นนั่นเองครับ ถือเป็นตัวละครที่ต้องมีในการดันบอร์ดนั่นเองครับ อ่ะต่อมานะฮะ มีอีกไหม อุซบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะตัวนี้ครับถือเป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครที่ช่วยผลักและมี damage นั่นเองครับคือในบอร์ดเนี่ยจริงๆแล้วทัตสึมากิมันช่วยผลักได้ดีกว่าผลักได้ถี่กว่านั่นเองครับมันตีเป็นกรวยเนาะแต่ว่าตัวนี้มันตีเป็น circle AOE วงใหญ่ damage ดีแต่มันนานครับมันทำ damage อะไรไม่ค่อยได้นั่นเองครับถ้าโดยรวมแล้วทัตสึมากิจะมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องการ support นั่นเองครับ ต่อมานะฮะ หมดหรือยังหมดแล้วนะครับ Dark Mage ไม่รอดครับไม่เหมาะกับการลงบอร์ดอย่างยิ่งนะครับตัวที่เหมาะ Dio Over Heaven ครับผมใช้เป็นตัวละคร CC ต้องมีแน่ๆครับอย่างน้อยๆ1คนในทีมครับต้องมีครับในการหยุดระยะเวลาเป็นเวลา20วินาทีมันโกงมากๆมันช่วยเราเคลียร์มอนได้ดีมากๆครับ เป็นตัวละครสำคัญนั่นเองครับ ต่อมานะฮะตัวละครอีกหนึ่งตัวที่คนต้องมองโฮมูระนั่นเองครับ CC Crowd Control อีกหนึ่งตัวครับในระหว่างที่อาจจะไปเล่นคู่โกโจตัวนี้ตัวนี้อะไรก็ได้แต่ว่าจะมีการ call เกมเกิดขึ้นนั่นเองครับก็คือเฮ้ยเวลาหมดแล้วกดหยุดโฮมูระเวลาหมดแล้วกดหยุดตัวนี้หรือว่าเราจะใช้ DO แล้วนะกดปิดโกโจกดปิดตัวละครอย่าง DO ซะถ้าไม่งั้นถ้าตัวนี้ติดอยู่ หรือว่าตัวนี้ stop อยู่ตัวนี้ไปกดปุ๊บไอ้20วินาทีตรงนั้นในกระจุกตรงนั้นจะหายไปเลยทันทีครับเขาเรียกว่าตัวนี้มันเหมือนกับเป็นตัว clearance นะครับหรือว่าเป็นตัวเคลียร์พื้นที่ตัวเคลียร์คือเรียกว่า skill มันทับกันเองตัวใหม่ที่แบบมันไปกดอยู่แล้วแล้วตัวนี้ไปกดตามมันจะหายไปเลยนั่นเองแล้วกันนะครับประมาณนั้นก็แนะนำว่าระวังจุดนี้ด้วยแต่ผมเข้าใจครับคนดันบอร์ด คุณคุยกันเองอยู่แล้วนั่นเองครับต่อมานะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวละคร support และช่วงนี้ไม่มีอะไรมากครับ Ice on School School Squad ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละคร meta damage ที่ ทุกคนต้องมีและต้องเป็น unique ครับอย่าลืมนะครับตัว damage ทุกตัวต้องเป็น unique อยู่แล้วคุณรู้ครับว่ามันเก่งครับมันโหดครับแน่นอนตัวนี้ต้องมี buff เวทและต้องเป็น unique นะครับ stat ต้องดีคนมักจะหา stat นะครับ speed กันแบบว่า20เอ้ยไม่ดิประมาณ 15 16 บวกๆเลยนะครับคนลงบอร์ดยิ่ง stat ดีเท่าไหร่ยิ่งเทพนั่นเองครับ ตามนั้นนะฮะ ต่อมาฮะซิดไม่เหมาะนะครับ เอ้ยผมลืมตัวกีฟิต buff ไป 1 ตัวป่ะใช่ไหมหาแป๊บเอามันเข้ามาก่อนเดี๋ยวคนแบบเอ้ยมันมี damage แต่ไม่มีตัว sup อ่ะเราใส่เข้ามาก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องมี 1 ตัวแล้วก็ตัวนี้ 1 ตัวแต่ว่าตี้ใครไม่มีตัวนี้เป็น unique ไม่มีปัญหาครับก็ใช้ sup ไปนั่นเองละกันนะครับนี่คือตัว sup damage อีก 1 ตัวที่ยังไงก็ต้อง buff ขึ้นไปนั่นเองละกันเนาะ อ่ะหมดยังไอ้ลืมได้ยังไงนะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายนะครับยืนเคียงคู่คู่เคียงกับตัวนี้เลยแน่นอน stat ต้องดี SSS นะครับ unique อีกต่างหากต้องมีครับตอนนี้ต้องมีแล้วนะในวันที่มัน trade ได้ Infinity Board จะเปลี่ยนไปนั่นเองครับแต่วันนี้ที่ผมจัดคลิปเนี่ยหรือว่าจัดตัวนี้เนี่ยตัวนี้ยัง trade ไม่ได้แต่ใครที่มีเนี่ยคุณจะได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาอย่างยิ่งครับยิ่งการดันไกลเท่าไหร่เนี่ยคุณเคลียร์บอสไม่ค่อยได้ครับไอ้ skill กดตัวเนี้ยช่วยได้เยอะครับในการติด stun ทั่วๆไปแต่ว่าจะมีในเรื่องของการสั่งตายถ้าคุณกดติด stun นะครับหรือว่ากด skill ในช่วงที่มอนเนี่ยเลือดต่ำกว่า 30% โดนแน่นอนนะครับรวมไปถึงตัวละครตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องของการที่การโจมตีธรรมดาเนี่ยถ้ามอนตัวนั้นเลือดต่ำกว่า 5% จะติดการโจมตีฮิตเดียวตายเลย มันโกงมากครับใช้คำนี้มันเหมาะกับ Infinity Board มากๆนะครับต่อมาเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ meta นะครับ กราวครับเฮ้ยน้องๆบอกเฮ้ยพี่มันเริ่มแล้วว่ะมันมาได้ถึงขนาดนี้จริงๆเหรอวะมันมาได้นะครับ2ตัวนี้มันเป็นตัวละคร meta กราวที่ช่วยได้เยอะครับแต่ว่าถามว่าตัวไหนเก่งกว่ามันอยู่ที่สถานการณ์เลยนะครับถามว่าตัวไหนดีกว่าผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นการทดลองที่ค่อนข้าง in game ครับผมมองว่ามันดีทั้งคู่ถ้าคุณอยากจะเคลียร์มอนตัวนี้ดีแต่ว่าถ้า late game in game จริงผมมองว่าตัวนี้ดีกว่านะเข้าใจป่ะเพราะตัวนี้มันเผาไหม้มันเผาไหม้ช้าแต่มันเผาไหม้แรงแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะสองตัวนี้ damage ที่แบบใช้คำว่าสมมติแบบเราให้20วินาทีในการตีแล้วปล่อยมอนตายเลยอ่ะแบบตีจนจบเลยนะแบบตัวละครค้างอะไรไม่ได้เลยสองตัวนี้มันใกล้เคียงกันนะครับรูปแบบการโจมตีมันต่างกันตัวนี้เป็น circle ตัวนี้เป็นกรวยมันต่างกันนะครับแค่นั้นเลยจบแล้วก็การลง Infinity Board คุณไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ มันไม่มีธาตุครับ จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเก่งกว่านี่มี2ธาตุ Infinity Board ไม่มีธาตุนะครับโอเคเนาะสุดท้ายแล้วถ้าผมทับกันได้ผมทับกันไปแล้วนะครับก็คือสุดท้ายแล้วมันเก่งคนละรูปแบบกันแต่สุดท้ายก็อาจจะไม่ได้มีใครเอาไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวละครหลังๆนะตอนเนี้ยมันเริ่มแล้วไอ้2ตัวนี้อาจจะไม่ได้มองแล้วก็ได้ครับอ่ะต่อมาฮะ จีระยวยจีระยะนะฮะผมก็ลืมใส่มาเลยนะครับเป็นตัวละคร meta slow หนึ่งตัวที่ดีครับระยะไกลแล้วก็มีตีหลายฮิตด้วยเช่นกันแต่หลายฮิตก็คือช่วยในการลดโล่ได้นะครับแต่จริงๆตัวนี้จะดีกว่าในการลงบอร์ดนั่นเองผมลืมซีเลนไปหนึ่งตัวมันอยู่ไหนว่าผมหาไม่เจอจริงๆนะซีเลน ไอสกาโมโตะเนี่ยเอามาเดี๋ยวคนบอกพี่ครับแล้วสกาโมโตะครับพี่ใส่เข้ามานะครับตัวหนึ่งอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะแต่มันเก่งจริงครับเป็น damage ภาคพื้นที่ดีครับ ผมหาไม่เจออะซีเลนอะมันเป็นตัว S อะผมน่าจะไว้แถวๆนี้อะจริงๆอีกตัวหนึ่งที่ดีครับผมลืมไปผมก็ข้ามไปเยอะเหมือนกันครับอันนี้จะเป็น meta heal hybrid ก็อยู่ประมาณนี้เริ่มเก่งกว่ากัดแล้วนะ เริ่มแล้วนะอย่างที่บอกกัดเริ่มตกสภาพไปแล้วถ้าเลือกเล่นจากตัวใดตัวหนึ่งตัวนี้ดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าด่านที่มีตัวเลือดไหลเนี่ยหรือว่าตัวที่แบบ ฮิวเลือดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะสำคัญขึ้นมาทันทีนะครับแค่นั้นเลยนะครับ หาไม่เจอหาซีเลนไม่เจอว่ะตัว S I เจอแล้วอยู่นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับเป็นตัวละครที่ slow ดีแค่นั้นเลยครับ slow air ได้มีตัวนี้ slow air ได้และตัวนี้ slow air ได้โอเคเนาะตัวนี้ slow air ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอา slow air ด้วยเช่นกันนะครับประมาณนั้นเนาะ อ่ะต่อมาฮะ ตัวนี้เป็นตัวทางเลือกแล้วกันแต่ไม่ใช่ทางเลือก support นะเป็นทางเลือก damage ครับมันแรงถ้าคุณมี unique เรียกคุณทำ stat ได้ดีมันโกงนะครับผมบอกไว้ก่อนเผาไม่แรงครับตัวนี้และตีแอร์ได้ด้วยวงโจมตีค่อนข้างใหญ่แต่เหมือนเดิมครับ Circle AOE ถ้ามอนไม่กระจุกมอนหลุดเยอะ Circle AOE ก็คือหมาดีๆนั่นเองครับ ต่อมานะฮะตัวนี้ครับตัวละครฟาสายฟาร์ม and support the best ณตอนนี้ด้วยถ้าจะไต่บอร์ดตัวนี้ยังไงก็ต้องมีและใส่เข้าไปครับ unique เป็นไปได้ต้องเป็น unique และระยะต้องดีครับถ้าคุณมี unique บวก sniper หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวละครนั้นมันเพิ่มระยะเข้าได้ก็ดีนะครับเพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละครที่วางไว้ด้านหน้าเพราะว่ายิ่งตีบ่อยๆมันจะ buff ทีมได้เรื่อยๆ buff ได้ทั้งกายภาพและเวทนั่นเอง ประมาณนั้นนะครับผมลืมไปหนึ่งตัวแหม่ข้ามไปข้ามมาฮะตัวนี้ครับเผื่อเป็นทางเลือกแต่จริงไม่ได้ใช้หรอกตัวนี้ไม่ได้ใช้หรอกเป็นทางเลือกเฉยๆอีกหนึ่งตัวครับมันไม่ใช่ทางเลือกครับแต่มันเป็นตัวละคร must have ที่ต้องมีครับ ตัวนี้ฮะ ผมไว้ตรงไหนดีอ่ะไว้ประมาณนี้แล้วกันตัวนี้ครับ แต่หลายคนลืมไปแล้วมันคือตัวอะไรมันคือตัวละครที่ช่วยเพิ่มนะครับระยะการโจมตีนะครับแล้วก็ลด speed การโจมตีให้ทีมเพิ่มระยะประมาณ 20 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ลด speed การโจมตีประมาณ 10% นะครับตัวนี้โกงมากอีกหนึ่งตัวเนาะก็ถือว่าเป็นตัว support ที่ขาดไม่ได้นั่นเองครับระยะกว้างขึ้นตีเร็วขึ้นเท่ากับทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเนาะอีกหนึ่งตัวกูลืมอีกแล้วเนี่ยเพิ่งจะเห็นกรอบแดงนะครับลูลูชครับเรียกว่าใช้เป็น crowd control ละกันนะครับเพราะว่ามันคือตัว CC ไว้เป็นทางเลือกก็ได้ผมใช้เป็นทางเลือกละกันหรือว่าไว้ข้างบนก็ได้เนาะจริงๆแล้วมันควรจะมีหนึ่งคนในทีมนะครับแล้วก็ระยะต้องกว้างมากๆนะครับแล้ววางเนี่ยขายไม่ได้นะมันไม่ได้เน้นหุ่นยนต์หรอกครับแต่ว่ามันเน้น เอาไว้ถอยหลังบอสนั่นเองครับ พอบอสเข้าวงแรกปุ๊บกดถอยเลยแล้ว auto เลยเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นตัวถอยหลังบอสหรือว่าตัวที่แบบมันเริ่มตึงๆแล้วอะถอยแม่งไว้ก่อนเลยอะไรแบบนี้ตัวนี้สำคัญนะครับคนมองข้ามมันเยอะมากนะครับ อ่ะต่อมานะฮะตัวนี้ไม่เก่งตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น meta ผมให้มันเป็นตัว จริง ๆ มันคือตัว support เว้ย เมงูมิณตรงนี้นะ มันเป็น meta support แล้วก็เป็น meta damage ได้นะครับ แต่ว่าผมจะให้มันเป็น support เพราะทำไมครับ จุดหนึ่งแล้วอะครับ ตัวเมงูมิที่มี unique ทุกคนอาจจะใส่เข้าไปทุกคนเลยก็ได้ ผมไม่ชัวร์นะ เพราะเป็นการดันบอร์ดใหม่แล้ว เป็น unique ทุกคน แล้วตัวมันเองเนี่ย สามารถวางได้ 1 ตัวก็คือเป็นมันคือ 2 มันคือ1บวก2อ่ะก็คือแบบเหมือนคุณมี 7 ตัว ซึ่งเจ้าตัวโมโหลากาเนี่ยคุณจะสามารถตีแอร์ได้ผลักได้แล้วตีบอสได้ ทุกคนจะเล่นบอร์ดได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วตัวนี้มันเป็นตัว support ด้วย อย่าลืมนะครับ support คืออะไรมโหลากา ถอยมอนได้นะครับ เป็นตัวผลัก หมายความว่าคุณอาจจะไม่ต้องเอาทัตสึมากิเข้าไปเล่นเลยก็ได้ ไม่รู้นะ แต่ตัวมันวัวบ้านงานครับ แต่ถ้าคุณมี 4 คนก็อาจจะสนุกขึ้นด้วยเช่นกันครับ ตัวนี้มันเป็น support ในการที่ทำให้ตัวเวทนั้นตีแรงขึ้น 30%นั่นเองครับ แต่ไม่ถาวรนะ ตามนั้นนะครับ โอเคเนาะ มันมีอีกหนึ่งตัวผมก็ลืมไป ตัวกายภาพผมให้มันเป็นตัว support เหมือนกันนะครับ มันจะเป็น damage ก็ได้แหละ ผมลืมผมลืมผมลืมนะครับ ตอนนี้คิดอะไรได้ก็ใส่ใส่เข้ามานะครับ ก็นี่ครับสวิปเบดครับ เป็นตัวละครที่โกงอีกหนึ่งตัวครับทำให้ตัวละครอย่างตัวนี้ดีขึ้น คุณสังเกตอะไรไหมครับในนี้ ส่วนใหญ่ damage จะเป็นเวททั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> กายภาพลูกรักเกมนะครับห้อมล้อมด้วยตัวเวททั้งนั้นเลยนะครับ ตามนั้นนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งตัวครับที่ขาดไม่ได้เลยแต่ประเด็นอันเนี้ยพวกคุณต้องไปลองเล่นกันดูแล้วครับ ผมให้คำตอบมากไม่ได้ครับ มันเป็นผมให้มันเป็นตัว damage แล้วกันนะครับ ผมให้เป็นตัว damage นะ ถ้าคุณจะเอาไปเล่นมันคือ damage เว้ยแต่ว่ามันจะไปทับพวกตัว slow พวกตัวอะไรเงี้ยซึ่งคุณต้องไม่กดมือหรือว่าต้องไม่กด skill นะครับ แล้วการใช้ skill มันเนี่ยหลอดจะต้องเต็ม100หรือไม่ต้องเต็มก็ได้ แต่ผมเชียร์ให้เก็บ100แล้วก็ค่อยกดมือจะดีกว่านั่นเองนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็น meta heal and hybrid นั่นเองครับ จะอยู่หน้าประมาณนี้เนาะก็คือกากกว่าประมาณพวกนี้นั่นเองครับ ตัวนี้มันตีเร็ว DPS ดีนะครับ slow มอนได้หยุดได้แต่ประเด็นคือมันจะไปอยู่คู่กับโกโจ อยู่ก็ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นในวง ถ้าคุณเอาตัวนี้ไปวางในวง มันก็จะทับกันไปทับกันมาทับกันมาทับกันไป หรือว่าก่อนที่ใช้ตัว DO เนี่ยคุณก็จะต้องหยุด stop ตัวนี้ก่อนนั่นเองแล้วกันนะครับ แค่นั้นเลยถ้าไม่งั้นมันจะแช่แข็งด้วยและก็มัน slow ได้แหละ แต่ว่าพอมันแช่แข็งปุ๊บมันจะไป cancel ไอ้20 วินาทีตัวนี้นั่นเองครับ โอเคเนาะต่อมาฮะเมอร์ลินต้องไหมไม่ต้องแล้วเมอร์ลินไม่ต้องแล้วเมอร์ลินเนี่ยมันทำให้ติด 30%ก็จริงนะครับอ่ะผมไว้เป็นทางเลือกแล้วกันเผื่อเป็นทางเลือกครับเมอร์ลินเนี่ยมันเป็นตัวทางเลือกที่ทำให้ติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคล้ายๆตัวเจ้านี่เลยนะครับตัวอะไรนะสวิตเบรดตัวนี้เลยนะครับนางงูโมะนะครับแต่ว่า damage มันไม่ได้แล้วนะครับก็คือมันทำให้ 30 ได้แล้วมันสามารถทับกับเมงูมิได้ด้วยเช่นกันนะครับแค่นั้นเลยแต่ว่ามันเป็นตัวทางเลือกแล้วกันว่าคุณจะเอาไปเล่นหรือเปล่า หรือว่าคุณจะมีหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับ หมดแล้ว หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ถ้ามันมีพลาดอะไรไปไงผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี่ก็คือ tier list นะครับผมสำหรับคนลงบอร์ดนั่นเองนะครับ นี่คือตัวละครสำคัญสำคัญสำหรับลงบอร์ด ผมไม่รู้ว่าผมพลาดตัวไหนไปหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะไม่พลาดแล้วแหละ เพราะว่านี่คือตัวละครที่เอาไว้ลงบอร์ดจริงๆนะครับ มีอีกไหมไม่น่ามีแล้วเออผมพยายามดูหมดแล้วมันไม่น่ามีแล้ว เพราะตอนนี้มีแค่ประมาณนี้จริงๆอ่ะสเตนใส่เข้าไปแล้วกันอีกหนึ่งตัวแล้วกัน เพราะว่ามันคือตัวรูปแบบเดียวกันกับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นธาตุมืด อันนี้เป็นธาตุไฟจริงๆไม่เกี่ยวหรอก มันก็แค่ธาตุไฟมันมีภาษีดีกว่าในการช่วยตีนะครับ ตัวน้ำแข็งแค่นั้นเองจบไม่มีแล้วมาก แต่จริงๆแล้ว damage มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นหรอกครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ ผมนึกไม่ออกแล้วมีตัวอะไรอีกนะครับ เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทบทวนกันดีๆครับสำหรับสายลงบอร์ดหรือว่าใครอยากลงบอร์ดตัวละครเหล่านี้เป็นตัวละครจำเป็นที่จะต้องมีใน ID คุณไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ เพื่อนคุณต้องมี เพราะสุดท้ายแล้วในปาร์ตี้คุณ 4 คนต้องมีครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ นี่คือตัวบอร์ดนะครับหรือว่า tier list การดันบอร์ดนั่นเองครับ ไม่ได้จะบอกว่าตัวไหนโหดหรือว่าตัวไหนเก่งนะ tier list นี้บอกแค่ว่านี่คือตัวละครดันบอร์ดที่ทุกคนจะต้องมีณตอนนี้นั่นเองแล้วกันนะครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ ถ้ายังไงคนที่ดันบอร์ดจริงๆ ดูคลิปนี้แล้ว ถ้ามีประโยชน์หรือว่าเฮ้ยคลิปนี้มันใช้ได้จริงว่ะหรือว่าผมพลาดตัวไหนไปนะครับ คุณช่วยคอมเมนต์ไว้บอกผมทีครับ เพราะว่าผมเองไม่ได้เป็นคนดันบอร์ดแล้วนะครับผมเป็นเพียงแค่ช่วย consult ได้นะครับ หรือว่าช่วยอะไรได้แค่บางอย่างแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายแล้วแต่ฝีมือหรือว่าการ call เกมอยู่ที่คุณแล้วนั่นเองครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณติดบอร์ดได้ติด top 1ถึง top 10 top ไม่ toxic top 1ถึง10นะครับ หรือไม่ก็คือติด 50 เพื่อที่คุณจะได้ตัวบอร์ดมานั่นเองแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ